สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำข้าวผัดต้มญัวกุ้งนะคะ วัตถุดิบก็มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ ข้าวสวย ข้าวเป็นข้าวเก่านะคะ ข้าวเก่าแช่เย็นค้างคืนไว้นะคะ เวลาผัดจะได้เรียงตัวสวยนะคะ แล้วก็ไม่แฉะด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องต้มญัวนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกสดหั่นนะคะ หั่นซอย แล้วก็ ผักชีต้นหอมนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีผักชีฝรั่งก็เลยใช้ผักชีต้นหอมแทนนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปทำข้าวผัดกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำมันก็เตรียมอยู่ในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในกระทะเรียบร้อย เดี๋ยวก็แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราเอากุ้งใส่ลงไปเลยนะคะ เอากุ้งใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ผัดกุ้งไป ให้กุ้งแบบใกล้จะสุกนะคะ พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ พอกุ้งเริ่มสุกแล้วเนาะ เราก็ใส่เป็นเครื่องต้มญัวลงไปเลยนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เครื่องต้มญัวเขามีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ใช้ไฟแรง เพราะว่าเครื่องต้มญัวเขาจะได้ออก กลิ่นจะได้ออกเนาะ กลิ่นเครื่องต้มญัวนะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริกลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ เอาข้าวลงไป แล้วก็ผัดนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอข้าวเริ่มร้อนนะคะ เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลา 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้น้ำพริกเผาเคลือบเม็ดข้าวนะคะ เคลือบเม็ดข้าว ให้ทั่วๆเลยนะคะ น้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาลทรายก็ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดต้มยำกุ้งนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะมาตักใส่จานนะคะ เมื่อกี้ชิมไปแล้วนะคะ รสชาติพอดีเลยนะคะ รสชาติอร่อยเลยนะคะ แล้วก็มาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ข้าวผัดหอมๆเลยนะคะ ผัดเสร็จใหม่ๆ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หอมกลิ่น นี่นะคะ เอากุ้งไว้ข้างบน จะได้ดูน่ากินนะคะ ข้าวผัดต้มยำกุ้ง หอมๆเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาพริกโชว์หน่อย พริกโชว์ เอาพริกโชว์ข้างบน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดต้มยำกุ้งนะคะ หอมๆ เลยนะคะ ร้อนๆ หอมๆ หอมกลิ่นต้มยำนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยค่ะ ค่ะ ขอต่อคลิปอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นี้ลืมบอกไปนะคะ มีมะนาวด้วยนะคะ มะนาววางไว้นะคะ วางไว้ข้างๆ เวลาจะกินแล้วก็ค่อยบีบมะนาวลงนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ